เอาล่ะก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะก็พบกับช่องนี้สองหนึ่ง พี เอ็น ที เอ็น เหมือนเดิม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมคุณอยู่ในยางนั่นเองคุณผู้ชมเพราะผมเล่นเคยเล่นมาละโคตรสนุกโคตรหนุกเลยเพราะผมอยู่โลกสาม มันไปจีจีจ้ะ มันมาจีจีบอลฮะ นี่ไงผมถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ผมไม่ใส่ skin คุณจะให้ผมใส่ skin อะไร คอมเมนต์มาได้เลยคุณผู้ชมนี่ เอาเข็มสีดำยางยางลิงหรือทองเงาสูงหรือ ทองสี ผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเลือกทองสีกันนะ ทับศัพท์ นี่ไงปัญหาปัญหาบันเจิดนี่ปัญหาบันเจิด เอื้อ เอื้อเลยนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่ระวังในด่านเนี้ย ใช่ครับ มันกระโดดไปได้มันต้องไปทีละสเต็ปนะคุณ ผู้ชม โอ้ย ไม่น่าบึ้นเลยอ่ะ โอ้โหเนี่ย ถ้าไม่บึ้นแล้วมันก็จะเนี้ย ผมคิดว่าผมต้องไปบึ้นด่านด้านด้านหลัง ไม่น่าลงไปด่านด้านหลังเลยโคตรยากเลยด่านเนี้ย หรือเปล่า ตอนเพราะตอนนั้นผมซิ่งมาแล้วก็กระโดดไปสามร้อยหกสิบเก้าองศา มันเป็นยางอ่ะมันกระโดดสูง อุ้ยอุ้ย ผมต้องไอโชว์สปีดตั้งแต่ด่านเมื่อกี้ละ คุณผู้ชมผมจะได้ไปด่าน อีกเนี่ย ยางผมกระโดดดีเกินอ่ะมันกระโดดดีเกินมันกระโดดไม่ดีเกินอ่ะ เออ เขาตกใจแน่ว่าเรามาได้ไง ผมเกลียดด่านเนี้ย ด่านนี้มันต้องใช้ความพยายามหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราสปีดเราก็สามารถไปได้ อุ้ย ผมอยากย้อนด่าน ผมย้อนด่านก็ไม่ได้ อีสัต โอ้ได้ผล ตอนนั้นผมเก็บเงินได้พันหนึ่งก็เลยไปซื้อไข่พันหนึ่งมาสองอัน เอ๊ะสองพันดิผม ครับ โอ้ไม่ โอเค เปอร์เซ็นต์เท่ากับไลค์ที่อยู่ เท่ากับไลค์นะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะคลิปที่ผมลงล่าสุดผมตัดต่อน้อยมาก แล้วเขาก็กดกันเยอะเลย เฮ้ย ไม่น่าพูดดิ อุ้ย ฮะ ฮะ ผม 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 ผมเห็นอะไรหรือเปล่า ผมเห็นยางเดินบนอากาศได้อะ โอ้โห ยางมันอันนี้เกินอ่ะคุณผู้ชม ยางมันคุณภาพแย่เกินอ่ะ อย่างนี้ต้องว่าเจ้าของยางละ เจ้าของยางผีเอาไปไปเอายางคืนเถอะ ยางนายคนไม่ดีเลยอะ ใช่ไหมคุณผู้ชม เออ ยางโคตรไม่ดีเลย โคตรไร้คุณภาพ โคตรไร้การเสียบ โคตรไร้ขี้หมา โคตรไร้ตดเหม็น โคตรไร้สองห่อใส่ค่ะ เมื่อกี้มันได้เลยนะ แต่ผมกระโดดแล้วมันกระโดดไม่ได้ โอ้โห เนี่ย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  ทุกคน ทุกคน เอ้ยไม่ใช่ คุณผู้ชมเคยใช้ ส้อมในการกิน สาหร่าย ไหม ผมเคย เมื่อ เมื่อกี้อะ ชี โอ้โห ยาง ยางไร้การเบรกเพราะน้ำหนักตัว ตัวนี่เอง <laughs> มันถึงแล้วนะคุณผู้ชม แมปมันเออหรือ ผมเกือบอยู่ท้ายสุดเลยเนี่ย สี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์เนี่ย ได้เวลากินขี้ข้างถนนละ ฉันจะสั่งสอนแกยาง ปอเนียวปอเนียว ทุกคนผมเปลี่ยนเกมดีมาก ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเกมดีไหมอะ ผมบอกว่าจะไป ผมแค่บอกว่าจะไปครับ ผมบอกว่าแค่จะไป โลกสามไม่ได้ยุ่งยากอะไร อุ๊ยอุ๊ย ถึงแล้วคุณผู้ชมแต่มันไม่ save ให้เราเหมือนไอ้ด่านสเก็ตบอร์ด กับไอ้ด่านจักรยานนรกกับคุณผู้ชม ผมจะออกเกมใน ถ้าอีกรอบผมตายผมจะออกเกม ล้อเล่นล้อเล่น โอเคเหลือสี่รอบแล้วนะที่ผมจะออกเกม อุ้ยสามรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ หนึ่งรอบแล้วนะ ศูนย์รอบเลย โอเคผมออกเกมจริงๆนะ ผมบอกแล้ว คำไหนไม่คืน คำ ผมเผลอเจาะสาหร่าย ได้เวลาฟักทอง สรุปผมจะเล่นเกมอะไรเนี่ย ผมคิดว่าเกมที่มันมันหน่อยแหละลิบอีเว อีเว ที่ไหน อ๋อมี อืมเดี๋ยวผมช่วย สไลเดอร์คุณผู้ชมสไลเดอร์ ทุกคนที่นี่มัน ฮาร์เบอร์แลนด์ ใครมิ่งเลือก map map เนี่ย โคตรเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เลยคุณผู้ชม กลับไปที่เดิมก่อน ไฟก็มี ผมเข้ารูนี้ดีกว่า <laughs> มาไม่ได้สักพักก็มาละ เฮ้ยเพื่อน ห่วยแต่อีที <laughs> รอให้เพื่อนมาช่วยก่อน โอเค thank you เพื่อน ของแข่งพร้อมกัน ตรงนั้นมีตัว โซนไหนไฟกระพริบเท่ากับผมจะออกนะ ผมอยู่ใกล้ๆกับโซนไฟกระพริบสุดจืดแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมต้องเข้ารู รู นี่แหละเกมที่ตื่นเต้นสุดๆสำหรับผม ผมต้องไปหาคนชุบชีวิตไม่ก็ไม่ต้องก็ได้ ว่าผมหนีตาย ส่วนตรงนี้มันกระพริบผมจะวิ่งแล้วก็ไม่หยุด จนกว่ามันจะกระพริบ ไม่ใช่ดิจนกว่ามันจะไม่กระพริบ ตอนนี้ผมไม่หยุดวิ่งเลย
I'm the trash man.
ผมจะเข้ารูครับคุณผู้ชม มันมีตัวตามมา ไหม ผมก็วิ่งมั่วๆเนาะอีลูก ลูก เยส ผมรอด อ่ะ อันดับสอง อีเกีย ใครไม่โหวตอีเกียเป็น โอเคผมโหวตอันนี้ดีกว่า เพราะตอนนั้นมันมีบ้านมีหลังคาผมอยู่บนนั้นปลอดภัยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ มันคือเวลาที่เราจะมาขี้หมากัน อ่าฮะบ้านหลังนี้เอ้า คำถามหนึ่งคำถามมันไม่มีที่แท่นกระโดดแล้ว อย่าบอกนะมันสลับสลับที่อ่ะ เดี๋ยวแล้วเขากระโดดสูงได้ไง ผมตกใจนึกว่าขี้หมาตดแมวสองใส่ใครแต่ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์สกุชชี่ เฮ้ย ไม่ ฮะถูกปิดเครื่องแล้วคืออะไร มันมันยังขี้หมาอยู่เลยอ่ะ ขอบคุณนะเพื่อนที่รอ วีบีบีหลายแพ้ ผมจะตั้งเสาหลักตรงนี้ไว้ แล้วมันก็จะล่อมาหาผมอย่างนั้นแหละ ในฟูไหม ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม มีแต่แผงความเร็ว ผมจะวิ่งไปให้ไกลๆก็ไม่ได้ ไอ้นี่มันน้อยจังวะ
Wake up. Wake up.
อ้าว ผมจะกินสาลา
Wake up.
ผมแค่อยากจะ
Wake up.
สาหร่าย
Wake up.
ผมแค่อยากกินสาหร่ายคุณผู้ชม ก็โดนโจมตีแล้ว อือฮึ อือหือ น่าเหรอที่กระโดด ใช่ตรงเนี้ย ใช่เพื่อนแล้วต้องอยู่บนนี้ ผมว่าไปทำเป็นมีมดีกว่า เต้งแน่ กูนอนหลับเพื่อ ตีเลย
Wake up.
Wake up, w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 ake up. มันบอกว่า wake up อะคุณผู้ชม Wake up to the bed at Chico to me please don't care. ที่ มันมีบ้านแบบนี้สองหลัง ผมต้องไปหาบ้าน มาผมจะไป character นะคุณผู้ชม มันจะมีแท่นกระโดด ถ้าเวลาผ่านอยู่ ผมจะตรวจสอบ ทุกหลุม มันไม่มีแท่นกระโดด ถ้าไม่มีแท่นกระโดดอีกบ้านหลังนึงผมจะ ตกหน้าบ้าน ออกทันเวลาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย